ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ 30 เมษายนนะ เอาผลบอลเมื่อคืนก่อน ผลบอลเมื่อคืนเป็นค่ำคืนวันจันทร์นะ ผมเลือกลาลีกาสเปนมาเป็นคู่ระหว่าง บาร์เซโลนาเจอกับทางบาเลนเซียนะ คู่นี้เจ้าบ้านบาร์เซโลนาต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่ง ผมให้เลือกต่อบาร์เซโลนาไปนะ ก็ครึ่งแรกใจหายเลยนะ ทางบาเลนเซียไอทีมที่ผมมองว่าฝืดๆเมื่อวานนะ ยิงนำบาร์ซ่าไป 2-1 แต่จุดพลิกผันมันอยู่ช่วงท้ายครึ่งแรกนะ บาเลนเซียไปโดนใบแดงนะ ครึ่งหลังมาก็เลยโดนบาร์ซ่ารัวใส่นะ ครึ่งหลังนี่เลวานกดแฮตทริกเลยนะ เลวานยิงไป 3 ลูกเมื่อวานก็ชนะไป 4-2 นะสำหรับทางบาร์ซ่านะ ก็กินเต็มกันไปนะ เกือบแย่นะสำหรับบาร์ซ่านะครึ่งแรก ถ้าไม่โดนใบแดงผมคิดว่าทางบาเลนเซียเนี่ยน่าจะพอเอาอยู่นะ อาจจะแพ้แต่แพ้ไม่เกินราคานะ แต่ว่าพอโดนใบแดงครึ่งหลังมาบาร์ซ่าปรับโหมดบุกนะ เลวานกด 3 ลูกติดเลยแฮตทริกไปเลยนะ ก็ชนะไป 4-2 ก็กินเต็มไปอย่างฉิวเฉียดเลยนะอ่ะผลประกอบการเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ก็ถือว่าโอเคเลยนะ วันเสาร์โดน วันอาทิตย์ได้ วันจันทร์ได้ก็ถือว่าโอเคเลยนะวันศุกร์ก็ได้ด้วยนะ ก็เข้า 3 เสีย 1 นะอ่ะมาถึงช่วงกลางสัปดาห์แล้วนะ กลางสัปดาห์วันนี้เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับมาแล้วนะ หลังจากที่พักไป 1 อาทิตย์ วันนี้มาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะ คู่นี้น่าสนใจ เป็นคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกเจอกับทางเรอัลมาดริดนะเลกแรกเล่นกันที่บ้านของบาเยิร์นก่อนนะ สนามอาริแอนอารีนาเตะกันเวลา 2:00 เหมือนเดิม เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง บาเยิร์นเจอกับเรอัลมาดริดวันนี้เล่นกันที่บ้านของบาเยิร์นก่อนนะในเลกแรกที่เมืองมาดริดวันนี้อุณหภูมิ 14 องศาแล้วก็ไม่มีฝนนะบรรยากาศก็อุ่นๆขึ้นมาหน่อยแต่ว่าดีตรงที่ไม่มีฝนนะมาดู Head to Head กันหน่อย Head to Head ของคู่นี้เจอกัน จะว่าบ่อยก็ไม่บ่อยนะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เจอกันบ่อยนะช่วงปี 2014 2017 2018 นี่นะเจอ 3-4 หนติดเลยนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ6 แมตช์หลังสุดนี่เรอัลมาดริดดูดีกว่านะเรอัลมาดริดชนะไปถึง 4 เสมอ 1 แล้วก็มีบาเยิร์นชนะได้แค่ 1 ครั้งนะก็คือ ในปี 2017 นะวันนั้นเล่นกันที่บ้านของเรอัลมาดริดนะบาเยิร์นชนะไป 2-1 แล้วนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อปี 2018 ก็เสมอกัน 2-2 นะคู่นี้ค่อนข้างสูสีนะก็จะแพ้ชนะกันไม่เกินลูกนะมีชนะ 4-0 อยู่นัดเดียวเอง ในเมื่อปี 2014 นะ แต่ว่าถ้ามาดูตัวเลขนะเรอัลมาดริดยังดูเหนือกว่าเยอะนะเรอัลมาดริดชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกชนะได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นเอง มาดูฟอร์ม 6 แมตช์หลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยบาเยิร์นมิวนิกเพิ่งเอาชนะไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตมาเมื่อตอนสุดสัปดาห์นะ แต่ก็ยังไล่เลเวอร์ไม่ทันนะ แชมป์ฤดูกาลนี้ในบุนเดสลีกาก็ตกเป็นของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะ ทางบาเยิร์นมิวนิกก็เป็นได้แค่อันดับ 2 นะ 6 แมตช์หลังสุดนี่ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะ แพ้ 1 ก็คือแพ้ไฮเดนไฮม์แบบงงๆนะวันนั้นไปเยือนไฮเดนไฮม์แพ้ 3-2 แล้วก็มีเสมอกับอาร์เซนอล 2-2 นะ ก็ผ่านเข้ารอบรองมาได้ก็คือชนะอาร์เซนอล 1 นัด แล้วก็เสมอกับอาร์เซนอล 1 นัดแล้วก็ เข้ามาได้แบบหืดจับเหมือนกันสำหรับบาเยิร์นมาสู่รอบรองเนาะส่วนทางเรอัลมาดริด 6 แมตช์หลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะชนะ 4 เสมอ 2 รอบที่แล้วเจอกับเต็ง 1 อย่างแมนซิตี้นะก็ผ่านแมนซิตี้มาได้ก็หืดจับเหมือนกันแล้วนะเจอกับทีมอังกฤษทั้งคู่นะทางบาเยิร์นเจอกับอาร์เซนอลทางเรอัลมาดริดเจอกับแมนซิตี้แต่ก็ปราบทีมจากอังกฤษได้ทั้งหมดเนาะทางเรอัลมาดริดนี่อาจจะหืดหน่อยนะมันลากยาวไปจนถึงจุดโทษเนาะ แต่ก็ผ่านมาได้นะ 2 นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดชนะในเอลกลาซิโก้ 3-2 แล้วก็นัดล่าสุดบุกไปชนะเรอัลโซซิดัดได้ 1-0 นะนัดนั้นจำได้เลยนะผมให้แทงเรอัลมาดริดไปนะก็เข้านะต่อไม่ใช่ต่อสิเรอัลโซซิดัดต่อด้วยนะเพราะวันนั้นเรอัลมาดริดพักตัวเพื่อมาเล่นนัดนี้โดยเฉพาะเนาะวันนั้นขนตัวสำรองลงทั้งทีมเลยนะไม่ใช่ครึ่งทีมค่อนทีมนะลงทั้งทีมเลยนะเพื่อจะพักมาเล่นและมาเน้นในนัดนี้โดยเฉพาะนะดูฟอร์มหลังสุดเท่าเท่ากันนะชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 สำหรับบาเยิร์นแล้วก็ชนะ 4 เสมอ 2 ของเรอัลมาดริดนะมาดูฟอร์มกันเป็นทีมเหย้าทีมเยือนหน่อยบาเยิร์นเวลาเล่นในบ้านก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะมีแพ้นัดเดียวนะใน 6 แมตช์หลังสุดชนะ 5 แล้วก็แพ้ 1 แพ้ 1 นี่ก็คือแพ้ดอร์ทมุนด์นะดอร์ทมุนด์บุกมาชนะได้ 2-0 แต่นอกนั้นนี่สกอร์สวยหมดเลยนะชนะลาซิโอ 3-0 ชนะไมน์ 8-1 ชนะโคโลน 2-0 ชนะอาร์เซนอล 1-0 แล้วก็นัดล่าสุดชนะแฟรงก์เฟิร์ต 2-1 ก็ยังเหนียวอยู่นะสำหรับในบ้านของบาเยิร์นมิวนิกส่วนเรอัลมาดริดเวลาออกไปเยือน 6 แมตช์หลังสุดชนะ 3 แล้วก็เสมอ 3 ไม่แพ้ใครนะที่เสมอมีเสมอลาโยเสมอบาเลนเซียแล้วก็เสมอกับแมนซิตี้นะที่ชนะก็มีชนะเรอัลโซซิดัดมายอร์กาแล้วก็โอซาซูน่าถือว่าไม่แย่นะสำหรับเรอัลมาดริดเวลาออกไปเยือนส่วนบาเยิร์นในบ้านนี่ดีอยู่แล้วเนาะมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกันบาเยิร์น 43 เกมยิงไป 112 เสีย 49 นะยิงเยอะกว่าเรอัลมาดริดนะยิงไปถึง 112 ลูกเลยส่วนเรอัลมาดริด 47 เกมยิงไป 105 แล้วก็เสียไป 41 นะค่าเฉลี่ยในเกมรุกนี่บาเยิร์นดูดีกว่านะบาเยิร์นมันมีแมตช์ที่บางทีอย่างเมื่อกี้ให้ดูนะอัดไมล์ 8-1 อย่างเงี้ยยิงเยอะๆมีนะวันไหนที่บาเยิร์นยิงเยอะนี่ 5-6 ลูกเป็นเรื่องธรรมดาเนาะส่วนทางเรอัลมาดริดไม่ค่อยมีถล่มใครแบบ 5 ลูก 6 ลูกนะแต่เก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง 2-0 3-1 อะไรประมาณนี้เนาะค่าเฉลี่ยก็ไม่แย่หรอกนะ 2.23 ประตูแต่ว่าพอมาเทียบกับบาเยิร์นนี่บาเยิร์นดูดีกว่านะในเกมรุกส่วนเกมรับนี่เรอัลมาดริดดูดีกว่าเสียเฉลี่ยไม่ถึง 1 ลูกนะ 0.87 ลูกต่อนัดเท่านั้นเอง ส่วนบาเยิร์นนี่ทะลุ 1.14 ไป จะว่าเยอะก็ไม่เยอะหรอกนะ แต่ว่าพอมาเทียบกับเกมรับของเรอัลมาดริดก็เป็นรองนะ ก็ดีกันคนละอย่างนะ ถ้าดูตามตัวเลขนี่ทางบาเยิร์นดีกว่าในเกมรุก แล้วก็เรอัลมาดริดดีกว่าในเกมรับเนาะ เดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาดูกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อน ตัวเจ็บตัวแบนของทางฝั่งโอ้บาเยิร์นนี่เพียบเลยนะ 3 4 5 6 7 ตัวที่ลงสนามไม่ได้เลยนะ จากรายงานของทางฮูสกอร์นะ มีบุชแมน บูนาซา ซาชาโบเอ เลอรอยซาเน่ แซดกานาบี้ ไดโย อุปเมกาโน แล้วก็คิงสลีย์โกมัน โอ้โห 3 ตัวรุกตัวจี๊ดของบาเยิร์นลงสนามไม่ได้ทั้ง 3 ตัวเลยนะ ทั้งซาเน่ กานาบี้ แล้วก็คิงสลีย์โกมัน ไหนจะมีเซนเตอร์ตัวหลักอย่างไดโย อุปเมกาโนอีกนะ น่าจะมีปัญหาเยอะเลยในเกมรุกของทางบาเยิร์นมิวนิกจะมามูเซล่า ไลเมอร์ เดไลท์ก็ไม่ฟิตด้วยนะ โอ้ เกมรุกของทางบาเยิร์นมิวนิกมีปัญหาแน่นอนละวันนี้ ส่วนทางทีมเยือนเรอัลมาดริดจะมีตัวที่เจ็บ 2 ตัวนะ ติโบกูตัวกับดาบิดอาราบ้า 2 ตัวนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ มีตัวลงแทนมาตั้งนานแล้ว ส่วนตัวแบนอาจจะเป็นปัญหาหน่อยก็คือดาเนียนกับบาคาวนะทางแบ็คขวา ตัวที่ยังไม่ค่อยฟิตก็จะมีโรดิโก้ จูดบิลลิงแฮม แล้วก็เฟอร์รานเมนดี้นะ 3 ตัวอ่ะเดี๋ยวไปดู 11 ตัวผู้เล่นตัวจริงที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้กัน ทางฝั่งเจ้าบ้าน 4-2-3-1 นะโกเป็นนอยเออร์นะเซนเตอร์แบ็กก็ต้องใช้เอริกไดเออร์ยืนคู่กับคิมมินแจนะฤดูกาลนี้ช่วงปลายๆคิมมินแจหลุดเป็นตัวสำรองนะตัวจริงก็เป็นไดโยอุปเมกาโนแต่วันนี้ไดโยนี่เจ็บไปก็ต้องใช้คิมมินแจลงมาแทน ทางฝั่งซ้ายเป็นอัลฟองโซเดวีทางฝั่งขวาต้องถอยโจชัวคิมมิดไปยืน คู่กลางเป็นพาฟโลบิดยืนคู่กับลีออนกอเลสกานะแนวรุก 3 ตัวอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ตัวเจ็บเยอะเลยมีปัญหาแน่นอนนะ วันนี้ก็เหลือใช้แค่มูเซล่าที่ไม่ฟิตโทมัสมูลเลอร์ที่ค่อนข้างโรยลาแล้วนะ แล้วก็เทลอีกตัวนะ 3 ตัว ข้างหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนเหมือนเดิม ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริด 4-3-1-2 นะโกเป็นลูนินเซนเตอร์แบ็กใช้ลูดิเกอร์ยืนคู่กับชัวเมนี่นะ ทางฝั่งซ้ายเป็นเฟลาเมนดี้นะ ทางฝั่งขวาเป็นบาสเคสลงมาแทนดานิเอลกาบาคาว ตรงกลาง 3 ตัวเป็นบาเบเด้ คามาวิงกา แล้วก็โทนี่โครสนะ ตัวรุกเป็นจูดบิลลิงแฮม หน้าคู่เป็นโรดิโกยืนคู่กับวินิซิอุสจูเนียร์เนาะ นี่คือ 11 ตัวผู้เล่นที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน
ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางบ้านบาเยิร์นมิวนิกต่ออยู่ปอนะ แล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 เดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนาะไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางทีมเยือนเรอัลมาดริดนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะเหมือนเรอัลมาดริดในนัดที่แล้วเนาะนัดที่แล้วเจอกับไอ้ทางเรอัลโซซิดัดเรอัลโซซิดัดก็ไปต่อเรอัลมาดริดอยู่ปอนะทั้งที่เรอัลมาดริดมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะมันก็เหมือนแมตช์นี้อีกจากที่เราดูมาเมื่อกี้นะฟอร์มของเรอัลมาดริดก็ไม่ได้แย่อะไรนะแล้วก็ หนำซ้ำตัวของทางบาเยิร์นจะแย่กว่าซะด้วยซ้ำนะ แต่ราคาบาเยิร์นขยับมาปออีกแล้ว ผมก็เชื่อว่าในถ้วยเนี้ยเรอัลมาดริดอย่างแย่นะ วันนี้ก็แค่เสมอนะ อย่างนัดที่แล้วเจอกับแมนซิตี้ก็ยังผ่านมาได้ แต่กระท่อนกระแท่นหน่อยก็เถอะนะ แต่ก็ยังผ่านมาได้นะ นัดนี้เจอกับบาเยิร์นซึ่งโอ้โหตัวในแนวรุกไม่มีเลยนะ ทั้งแซดกานาบี้ เลอรอยซาเน่ และก็ใครอะคิงลี่สโกมันก็ไม่อยู่นะ เหลือแต่โทมัสมูลเลอร์กับแฮร์รี่เคนเนาะ ก็ไม่น่าจะทำอะไรกองหลังของเรอัลมาดริดได้ถนัดนักเนาะ แล้วก็ถ้าเล่นไปนานๆไอ้ทางเคนกับมูลเลอร์ก็น่าจะยืนระยะได้ไม่ครบ 90 นาทีนะ ผิดกับตัวของเรอัลมาดริดที่ค่อนข้างสดใหม่นะ นัดที่แล้วไปเยือนเรอัลโซซิดาดนี่ปล่อยตัวสำรองลง 11 ตัวเลย ก็เรียกว่าพักตัวจริงเต็มที่เพื่อนัดนี้นะ วันนี้ไม่มีอะไรที่บาเยิร์นจะเหนือกว่านอกจากการเป็นเจ้าบ้านนะ ดูจากฟอร์ม ดูจาก head to head แล้วก็ดูจากตัวผู้เล่นเนาะ เรอัลมาดริดดูดีกว่านะ แล้ววันนี้ราคามาเป็นรองด้วยสำหรับเรอัลมาดริดก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ วันนี้ราคาบาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านต่ออยู่ปอนะ ผมให้เลือกรองไปทางทีมเยือนเรอัลมาดริด
สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้ หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง 3 แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลย ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยวนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ